สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูบีมอีกแล้วนะคะ ในวันอังคารที่ สิบสอง วันนี้ครูบีมก็จะสอนคำอ่านให้เด็กๆอีกกี่คำลูก ห้าคำนะคะ วันจันทร์ครูบีมสอน ห้าคำไปแล้วนะคะ วันนี้ครูบีมก็จะสอนเด็กๆอีก ห้าคำ รวมทั้งหมดเป็นกี่คำคะ สิบคำค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูบีมจะทบทวนคำเมื่อวานนะคะ ที่ครูบีมได้สอนไปก่อนนะคะ มีคำอะไรบ้างเราไปทบทวนกันเลยค่ะ คำอ่านทั้งหมด ห้า คำกันอีกครั้งนะคะ คำอ่าน หนึ่ง โมโห สอง ชะนี สาม ทีวี สี่ กำยำ ห้า เกาหัว ส่วนคำอ่านในวันนี้นะคะ ทอเอเท ยออายา เทยา จออจอ จอแอแจ จอแจ อแอแบ มออือมือ แบมือ ยอโอโย ยอเอเย โยเย จออเจาะ รออูรู เจาะรู เรามาทบทวนคำทั้ง สิบ คำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำอ่าน หนึ่ง โมโห สอง ชะนี สาม ทีวี สี่ กำยำ ห้า เกาหัว คำอ่านคำที่หกนะคะ เทยา เจ็ด จอแจ แปด แบมือ เก้า โยเย สิบ เจาะรู จบไปแล้วนะคะสำหรับคำอ่าน ห้า คำในวันนี้ รวมกับของเก่าด้วยอีก ห้า คำ รวมทั้งหมดเป็นกี่คำคะเด็กๆ สิบ คำนะคะ วันนี้เราได้คำใหม่แสนวิเศษมาอีก สิบ คำ ให้เด็กๆทบทวนคำอ่านทั้ง สิบ คำนี้นะคะ ทุกวันเลยนะคะลูก อาทิตย์นี้ครูบิมจะสอนเด็กๆทั้งหมด ยี่สิบ คำ แต่วันนี้ได้แค่ สิบ คำก่อน ดังนั้นเด็กๆอย่าเพิ่ง อ่าอัดคลิปส่งมาให้คุณครูก่อนนะคะ ให้ครบ ยี่สิบ คำก่อนนะคะ ค่อยอัดนะ ให้น้องฝึกอ่านทุกวันก่อนนะคะลูก และในทุกวันน้องอย่าลืมทบทวน พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกและสระนะคะ ที่ครูบีมได้สอนไป รวมทั้ง สิบ คำนี้นะคะ ทบทวนเยอะๆนะคะ คนเก่ง